สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามของผม สู่คู่สู่คนครับ คลิปนี้นะครับ อันผมเว้าเคืนทุกคนก็อยากนะครับ อยากสิรวย บานนี้นะครับเฮาสิรวยได้จังใดนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> เอาผมมีแนวสิเว้าให้ฟังครับแม่นบ่รวยก็พออยากพอกินก็ยังดีครับนะ อันดับแรกครับ สร้างแรงบันดาลใจให้เจ้าของก่อน ให้ใจมีฮึกเหิมนะครับ ให้ใจฮึกเหิมว่าเฮาอยากพออยู่พอกิน บ่เฮาอยากเป็นคนรวยจังซี่ครับสร้างความฮึกเหิม ให้จิตใจเจ้าของก่อน อันจิตใจอ่อนแอเลย <laughs> โอ้ย บ่มีแนวชนะเขาดอกครับนะบ่มีแนวสมหวังดอก นะครับ มันเป็นคนพออยู่พอกินหรือเป็นคนรวยบ่ได้ดอกครับ อันใจบ่ฮึกเหิมเข้มแข็งครับ สอง ลูกเมียเฮาหรือสามีภรรยาเฮานี่ เป็นใจนำบ่ มักบ่ นะครับ มักนำบ่ อันมักนำต้องให้กำลังใจกันครับ นี่สำคัญคือในครอบครัว กำลังใจในครอบครัวสร้างแรงฮึกเหิม สู้นะครับ ต่อมาก็คือต้องมีไอดอลครับ <laughs> อีหยังเนาะไอดอลไอดอลพ่อใหญ่ว่าซั่นโอ้ยจัก <laughs> เอาสิครับไอดอลก็คือ อันได้ยินเขาเว้านะครับเด้อก็คือตัวอย่างที่ดี แบบอย่างที่เฮามักนั่นล่ะ แบบอย่างที่เฮามัก แบบอย่างคนที่ ฐานะดีในชุมชน ในสังคมเฮาล่ะครับ ผู้ใดแน่พออยู่พอกินฐานะดีหรือร่ำรวยนะครับ เฮาก็เอาเพิ่นนั่นล่ะครับ เป็นตัวอย่างอันว่างนะครับ ให้เฮาไปหาเพิ่นไปถามเพิ่นว่า นับหนึ่งจังใดทุกข์ยากบ่ ลำบากบ่จังสิครับ ไปเล่นนำเพิ่นไปคุยไปเว้าจานำเพิ่นหรือ อันใฝ่ฝันถึงเศรษฐีระดับโลกระดับโลกครับก็เช่นแก๊กหมาจังสิครับ ขออนุญาตเอ่ยนามด้วยครับเด้อก็เป็นไอดอลของผมผู้หนึ่งครับ นี่ ครับ ไปเรียนรู้ ความสำเร็จของเพิ่นอยู่ใน Google อยู่ใน YouTube นะครับนะต้องมี ไอดอลครับ เป็นแรงจูงใจของเราอีกเทียหนึ่ง ต่อมาครับ นะ มันต้องมีความขยันอดทน นะครับ บ่ท้อแท้ต่อความยากลำบากนะครับ นี่ครับศึกต่อมาครับบาดนี้ เฮาต้องหยังบัดเตีย ศึกษาเจ้าของบาดนี้ เฮามีความสามารถหยังนี่ครับ เฮามีความสามารถหยังเช่น ค้าขายมักค้าขายมักเบ้ามักจากับคนบ่อายจังซี่ยกตัวอย่างนะครับเด้อ ให้เฮาไปเรียนรู้บาดนี้นะไปเรียนรู้กับ อาชีพค้าขายนำกัน อาชีพแบบเดียวกันนะครับเพิ่นประสบผลสำเร็จเพิ่นหางมีดีได้นะครับเฮาต้องไปเรียนรู้จังซี่นะครับไปศึกษานำเพิ่นบ้างอ่ะทำท่าไปซื้อของแล้วก็ไปเว้าไปจานำเพิ่น เป็นจังไดเริ่มแรกทุกข์ยากบ่อิหยังก็ถามไปนะครับเฮาก็สิได้แนวทางต่อมาเฮาก็มาศึกษาการค้าการขายอยู่ใน Google อยู่ใน YouTube นั่นล่ะครับการค้าขายจังไดให้ประสบผลสำเร็จเฮาก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับคือพรแสวงนี่สูง นักจิตวิทยานะครับ เพิ่น ให้ข้อคิดจำกัดความว่าคนที่สำเร็จนั่นนะ ประสบผลสำเร็จนะครับ 80% ครับมาจากความแสวงครับความแสวงว่าพรแสวงครับโทษนะ บ่แม่นพรสวรรค์เด้ครับ 80% ที่ประสบผลสำเร็จมาจากพรแสวงครับนะ 20% หนึ่งมาจากพรสวรรค์ตั้งแต่เกิดนะครับนี่ เอา ต่อมาก็คือ รู้จักการใช้จ่ายเงิน ประหยัดอดออม นะครับลูกเมียคือกันลูกผัวคือกันต้องเป็นคือกันเบิดกับรู้จักประหยัดอดออม เงินที่ลงทุนไป ส่วนใดสิใช้ซื้อของส่วนใดสินำไปใช้หนี้นะครับเสียภาษีมันนั่นละเสียภาษี ให้รัฐบาลให้ทางสังคมมันนั่นละหลายอย่างหลายแนวนะครับ ต้องรู้จักอดออมอดทนนะครับใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดคิดแต่ละบาทใช้แต่ละบาทให้คิดก่อนนะครับคนสิรวยนะครับ ต่อมาครับบาทนี้ คอยขยับขยายอันกิจการก้าวหน้าก็คอยขยับขยาย อย่ามือเปิบไว้นะครับคอยขยายไปนะครับ บ่พอเอาลูกจ้างก็อย่าเอานะครับบางคนเฮ็ดหยังขึ้นแหน่ค้าขายขึ้นแหน่เฮ็ดเล็กๆน้อยๆก็เอาลูกจ้างมาขายของหน้าร้านจังซี่ครับมื้อหนึ่งตั้ง300 400แล้วกำไรมันสิได้หยังพอขายเอาก็บ่ขายนะครับ ลูกเมียหมู่นั่นนะครับ ขายซอยกัน นี่ครับ อย่าฟ้าวอยากเป็นเถ้าแก่ไวหลาย จั่งซี้เด้อครับเด้อ ขอฝากเบื้องต้นครับ อันเฮาอยากรวยนะครับ ให้เอาไปคิดเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ